ให้อาริกาโตสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง ซัมมาราบิสะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ที่ผมบอกว่าผมจะทำภาคสองเนี่ย เราก็ได้ทำเป็นภาคสองเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็จะ มาต่อสู้กัน ที่อย่างแรกๆเลยก็คือหมู่บ้านที่ถูก เผานะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ไม่นะทุกคน คุณสมบัติถูกจำกัดไว้เนื่องจากการระบุเซิร์ฟเวอร์ โอ้ไม่ทุกคน นั้นเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นมินิเวิลด์ก่อนดีกว่านะโอเคนะผมตัดไปก่อนที่เราเข้าเกมมินิเวิลด์เลยแล้วกันนะ เพราะว่าเขาเพิ่มมุมเซิร์ฟเวอร์ทุกคนโอเค time skip โป๊ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าเซิร์ฟนะ โอเค มาเราไปเริ่มเกมกันดีกว่าผมปิดเสียงไว้นะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ได้อรรถรสในการเล่นทุกคนจะได้ไม่ต้อง จะได้ยินเสียงผมเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวนี้จะเล่น เป็นแมปอันนี้นะ เอ่อ นี่ เวทวอลนะ มาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วเลยทั้งหมดสี่คนนะโอเค เพราะว่ามันจะได้ทีมละสองพอดีนะทุกคนโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าผมว่างๆผมจะพาเพื่อนผมมาเล่นนะทุกคนเพราะว่า โอ้โห my god แหลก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 จริงแหลกจริง โอ้เข้ามาทีโคตรแหลกทุกคนเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อน นะ อุ้ย ออกยากว่ะโอเคละ โอเคนะทุกคนเราจะทำ ดาบออกมาหนึ่งแล้วก็เราก็จะทำ เป็นไม้นะเพราะว่าไม้เนี่ยมันป้องกันได้นะแล้วก็หิน เออสักนิดนึงแล้วกัน เออแล้วก็เอาเอานี้ โอเคเดี๋ยวค่อยเอาที่ขุดแล้วกันนะเพราะว่า หรือเอาเปลี่ยนเลยพระเจ้า โอเค เราปรับมาข้างล่างนะเพื่อให้แบบ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าเกมนะเราก็จะมาวางนี้รอก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่า มันจะได้แบบ จบเกมเร็วหน่อยนะไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยได้เล่นกันเบสบอลนะ อย่างแรกนะเราจะวางเตียงด้วยไม้ก่อนนะสุดเสร็จแล้วเราก็จะวางด้วยหินนะรอบนอกนะ ทำไมเอาหินวางรอบนอกนะทุกคนเพราะว่าหินเนี่ย มันสามารถเอ้ยไม่ใช่อิฐนะพูดผิดอิฐอ่ะ มันจะ ป้องกันได้ดีกว่าหินนะ เพราะว่าหินเนี่ย พอมันทุบอะ มันจะทุบไปได้ได้เลยนะทีเดียว อุ้ยหมดแล้วอะทุกคน เอาเอาหินด้วยแล้วกันเนาะ โอเคอย่างนี้นะต้องเสร็จแล้วทุกคน เราจะวางด้วยไม้รอบในก่อน นี่แบบนี้ เพราะไม้เยอะกว่าใช่ไหมเราก็จะเอาไม้อะคุมให้หมดเลย คือสัปดาห์ที่นี้นะ เดี๋ยวเราไปตัดตอนที่ ไออีกคนนึงเข้ามา โอเค เดี๋ยวเราตัดตอนที่เรากำลัง เราของเต็มตัวเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เกาะเลย โอเคเราจะตัดไปตอนนั้นเลยกัน ทำคลิปอีกที โอเคครับ ตอนนี้ผมจะไป ผมจะไปสู้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าอีกฝ่ายนึงน่าจะบั๊กนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้ไอ้ไอ้ไฟเนี่ย ไปพีชีพตัวเองก่อน นั่นงานไปแล้วเรียบร้อย แต่มันก็จะเข้าเข้ามาคนหนึ่งทุกคน เชื่อผมไหม แต่มันก็จะเข้ามาคนหนึ่ง ตอนนี้ก็จะไปเก็บไอ้พวกไอ้เอามาทำระเบิดนะ เพื่อพีชีพตัวเอง พอเราพีชีพใช่ไหมทุกคนเราก็จะใช้ชนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บระเบิดตรงนู้น เก็บพวกเหล็กก่อนดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มาเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปเก็บเหล็กก่อน เดี๋ยวผม เอามาคราฟเป็นระเบิดนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราทำเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้สร้างระเบิดพีชีพนะ นี่นี่อันนี้ เดี๋ยวผมจะไปพีชีพตัวเองนะ เดี๋ยวต้องอันแรกเราเอานี่เปิดด้วยก่อนแล้วกัน เฮ้ย อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว พังละจังหวะนี้ต้องรีบต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวศัตรูเกิดก่อนนะ มันจะไม่ทันนะครับ ตอนนี้ศัตรูก็ได้ เข้ามาแล้วคนนึงแต่มันตายนะ มาผมจะพีชีพตัวเองละ เฮ้ย บั๊กทุกคน ศัตรูเข้ามาพอดีแล้วผมแล้วผมยังไม่ตายเลยทุกคนดูดิ เราชนะนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราปรับเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันมันบั๊กมันปรับไม่ได้นะ โอเคนะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ไปเลยครับ สวัสดี สวัสดีครับ แหมมันบั๊กนั้นทุกคนขอโทษทีว่ามันมันบั๊กจริงๆ งั้นก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้า part หน้าเราจะเล่นอะไรกันก็ ต้องรอดูเอานะตรงนี้ เอา skin ผมเป็นอะไรนะนี่ skin ผมเป็นหัวกล่องนะทุกคน โอเค เราจบด้วย skin หัวกล่องเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ